ครับ9,999หน่วยขึ้นนับได้หลายเถอวะเ้ยขึ้นับอดปะเยวนับเลก็ถือีดีได้ส่ได้ค่า่อยอดได้ค่า่อยบนอดได้ค่าออะไรนะอดอได้ค่าอย่ออได้ค่าเออเด็กเออเเป็นดารายังงเ่เนี่เห็นว่าอารมณ์มองมมองปี่ยามองปี่ยา เออทั้งสั้นละเออได้ไหมได้ผมได้อยู่ได้อยู่เออเอออบไหล่หน่อยนิดนึงมือฝั่งซ้ายเออดูหันมองอารมณ์นิดนึงเอออย่างนั้นแหละลูกเออเออเมื่อแต่งงานมาแล้วเออฟังแม่เออเออป้าแม่จะถามว่าเมื่อนี้ครบหนึ่งปีแล้วเราเข้าความรู้สึกในใจรู้จากเราเมาอยู่ไทยเป็นกระส่าจากเราเมาอยู่ไทยเออ ภางเหนือตัวแบบตัวของฮภาคภาคเหนือตัวอ่ะมันนี่ก็เป็นมือพิเศษมันนี่เปงานที่แบบปล่อยมาดวดแล้วพวกแต่ว่าเออผันมาได้แม่นมั่นหมายอยากมั่นหมายไว้ล่ะมั่นหมายมั่นพี่เนี่ยนะบอกนนี่มันี่เอ้าผ่าป็นของพี่ไหมเอามันเอามีอย่างที่บอกเขาว้าวอุ้ย ยดยดแล้วเอาไม่แม่หูบพอดีอุ้ยแม่นาดป้าน้งูแม็กเป้าเอาจแว้าเราไปงมในน้ามื่กี้น่ะเอาก็ดีแ่ไหนนแฟนังล้องใน่าจะจับแสงยากนาพี่ เอาหนจะได้ฟิลธรรมชาติแทในโลกบีะออนี่ไงนี่ไงเป็นทำไมกล้องมืดจังเลยอ้ยกลูกนจุดนันไม่้ยูเอาละมันรู้สึกว่าก นอยู่ครบเลยเรือมาพอดีเร็วเร็วเร็วเรือมาพอดีเลยมองกันรีบมองกันรีบมองกันมองตากันมองหน้ากันเร็วย้ำมองหน้าเราเรือกำลังมาข้างหลังอ่ะเออมาน้องน้องเจ้าผัวน้องสีได้ผัวยังไงนะแม่น้องสีได้ผัว นี house, ่นะครับเกิดจากการแตะลู่นะครับอหันหน้ามาทางกู้หน่อยครับอุ้ยกังเฉลิมฉลองแล้วลูกเชะลูกเชะใชรัหม้งแชเจ้าสาวใชจุดแดงพร้อมไปในตุ้ง ทไว้ก่อนนะแล้วทีนี้พี่ลาไปสวมพี่ลาไปสวมหมวกไอพี่ลาไปสวมไอ้นี่พี่ลาไปสวมมาเร็วเขาจะต้องคลายผัดนิ่งก้อนนะวสวมเลยสวมเลยพี่